จอเอ๋ยจอจาน จัดเรียงอาหาร ใส่ชานใบใหญ่ หนูจำเอาไว้ ใช้แล้วล้างเอ้ย วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะลูกๆ วันนี้คุณครูจะมาพูดเกี่ยวกับ อุปกรณ์ในการรับประทานอาหาร ลูกดูซิว่าบนโต๊ะของคุณครูมีอะไรบ้างคะ มีจานใบใหญ่ ช้อนส้อม แก้วน้ำแล้วก็โทรศัพท์ ลูกอุปกรณ์สามอย่างนี้เป็นอุปกรณ์ อันไหนที่เราไม่ใช้ในการรับประทานอาหาร ลูกคิดว่าจานใช่เปล่าช้อนใช่ไหมลูก แก้วไหมคะ โทรศัพท์ โทรศัพท์เรามาใช้กินข้าวได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะลูกวันนี้คือไม่ใช่อุปกรณ์ที่เราใช้ในการกินอาหาร เวลาเรากินอาหารเราต้องมีจาน มีช้อนส้อม มีแก้วน้ำเราก็มีอุปกรณ์ เวลาเรารับประทานอาหารเราไม่พูดเสียงดัง เราไม่เล่นไม่คุยกันนะคะ แล้วเราจะเอาโทรศัพท์มานั่งเล่นอยู่ก็ไม่ได้นะคะลูก เราต้องกินอาหารเคี้ยวให้ละเอียด แล้วก็กินน้ำอะไรให้เสร็จก่อน โทรศัพท์ห้ามออกมาเล่นดูเกม ไม่ใช่กินไปดูไปไม่ได้นะคะลูกนี่สามอย่างนี้คืออุปกรณ์ที่เราใช้กินอาหารนะคะ วันนี้ คุณครูมีอุปกรณ์กินอาหารแค่นี้นะคะลูก และคุณครูมีเรื่องอยู่เรื่องนึง การบ้าน ช้างลูกระบายสีช้างนะคะลูก สีช้างวันนี้แล้วก็การบ้านของสัปดาห์นี้มีช้าง มีกระหยำสี จุ่มสีกระดาษ แล้วก็ก้านกล้วย แล้วอีกอันหนึ่งอะไรเอ่ยลูกว่า อีกอันหนึ่งปั๊มใบไม้ การบ้านสี่ชิ้นนี้ให้ ผู้ปกครองเก็บ ส่งคุณครูนะคะวันจันทร์ใครที่มารับการบ้านก็ต้องเอาการบ้านทั้งหมดมาส่งคุณครูหมดเลยนะคะ ใส่แฟ้มมาด้วย แล้วก็คนที่รถไปรับเออรถไปส่ง เดี๋ยวคุณครูจะเอาไปส่ง แล้วก็ลูกก็เก็บการบ้านที่อยู่ที่บ้านทั้งหมดใส่แฟ้มไว้นะคะ รอคุณครูวันจันทร์และวันจันทร์คุณครูจะไปส่งให้นะคะลูก แค่นี้นะคะลูก บ๊ายบาย